นี่ครับพี่น้องสองจูม สวยๆ หามาตั้งนานแล้ว อย่างนี้เลยชอบมากเลย นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดไข่ เบิ่งพี่น้องออกโล่งๆเลยครับ ก็มีคนเห็นนี่ เห็ดละโงก ครับผมก่อนอื่นก็กล่าวคำว่า สวัสดีทักทายพี่น้องผู้สุคนครับ <coughs> มือนี้มาอยู่ในป่าในดงคือเก่าพี่น้องในดงใหญ่ครับ มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินครับ นี่ กำลังเขามามึงนึงพี่น้อง8 โมงแล้วครับ พุ่นเขาเจ้าแล้วมากันเต็มเลยพี่น้อง เพิ่นเอารถอีแท็กมา นั่นได้ยินเสียงพี่น้อง นี่เพิ่งเขามาอยู่ทางหน้า เอาละพี่น้องมือนี้ก็ เก็บเห็ดที่เก่าพี่น้องหาอยู่หากินสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเห็ด เบิ่งการเก็บเห็ดหรือว่าการ มักกินแกงเห็ดเนาะพี่น้องมารุ่นมาส้มน้ำกันครับพี่น้อง มือนี้สิพาเก็บเห็ดครับ ว่าเฮาสีใดเห็ดหยังแน่พี่น้องช่วงนี้เห็ด มือนี้ฝนบ่ตกพี่น้องเห็ดกะน่าสิออกดีดอกพี่น้องแต่ว่าสิออกห่างๆนี่แหละ ไปพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับพี่น้องไปหาเก็บเห็ดเลยครับ มาครับพี่น้องดอกแรกแหกมาเท่าประเดิมด้วยเห็ดละโงกบานพี่น้อง พอมีคนเห็นเนาะจนบานเลยครับพี่น้อง มาเด้อเก็บน้ำกันครับนี่ ขาใหญ่ๆพี่น้อง นี่ ดอกยังสวยๆอยู่พี่น้องนี่ มาแล้วครับพี่น้อง มาเนาะดอกแรกแหกมาเลยพี่น้องเขาว่าจังสั่นกันครับ ไปลุยต่อพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอันนี้เขาเอิ้น เห็ดดังงัวพี่น้อง เห็ดหนางัวอย่างประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ มันสีคล้ายๆเห็ดเขาไข่ครับ นี่จูงคล้ายๆเห็ดเขาไข่พี่น้อง แต่ว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลหัวมันนี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง มันเป็นตระกูลจำพวก เห็ดเดียวกันพี่น้อง แต่สีคนละสีครับ เห็ดไข่จะเป็นสีขาวนี่ครับพี่น้อง เรื่อยๆครับเรื่อยๆ มาพี่น้องยางมาจากหน่อยกับพอเห็ดละโงกบานนี่แล้ว ได้บ่น้อดอกนี่ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ ได้อยู่ เอา เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดไข่ดอกหนึ่งโอ้ยคือกินอยู่ นี่ แต่ก็ได้อยู่พี่น้องนี่ ปันกันคนละเคิง เห็ดนางัวดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดดังงัวคือเห็ดดังงัวพี่น้อง นี่ มันจะออก จูมคือกับเห็ด ไข่เลยพี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นสีน้ำตาลครับตระกูลเดียวกันพี่น้องอ่ะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเห็ดไข่หนึ่งดอกพี่น้องนี่ หนึ่งจูมสวยๆ นี่เห็ดไข่ที่เป็นสีขาวพี่น้องจูมคือกันกับเห็ดดังงัวเลย เห็ดปวกพี่น้องอันนี้เขาเอิ้น น่าจะเห็ดปวกเลยพี่น้องออกดอกเดียวจังสิ เห็ดปวกเลยเห็ดปวกตาบประมาณนี้ครับ ออกดอกเดียว น่าจะเห็ดปวกเลยพี่น้องนี่ ออกดอกเดียวครับไม่ค่อยเป็นหมู่ปานใด ไข่สองดอกพี่น้องโอ้ยเหลืออย่างละเคิง ยังดีพี่น้องที่เหลือให้เก็บครับ อย่างละเคิง ยังพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ยางมาดูนเติบพี่น้อง เห็ดนางัวหรือว่า เห็ดดังงัวอย่างประมาณนี้แหละพี่น้องเขาเอื่น เห็ดแป้งพี่น้องเอาเบิดครับช่วงนี้ สะสมไปเรื่อย เห็ดแป้ง หรือว่าเห็ดดินพี่น้อง เห็ดแป้งหนึ่งดอกพี่น้อง อีคือกินขาเอาแบ่งกันคนละครึ่ง เบิ่งพี่น้องออกโล่งๆเลยครับ ต้องมีคนเห็นนี่ เห็ดตะโงกขาวพี่น้อง บานโล่งๆเบิ่ง เอาหมานไผ่หมานมันพี่น้องเก็บครับ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยหมานไผ่หมานมันครับ นี่ ถือว่า ดอกงามมีพี่น้อง นี่พี่น้องหันหลังมา เจอไข่พี่น้อง ไข่ละโงกขาวพี่น้อง นี่ตรงข้ามกันเลย มีสำนีบ่คือบ่มีหลายๆเนี่ย ไข่ใหญ่อยู่พี่น้อง สองไข่โอ้ นี่ครับ ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง พออีกจัก10ไข่นะ นี่ครับพี่น้องได้บ่ทันหลายปานใดครับพี่น้องเห็ดรวมๆครับ เรื่อยๆนะครับพี่น้อง ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดทาน เห็ดทานก็เอาครับ เห็ดทานสองดอก นี่ครับ เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆครับ นี่ดอกหนึงพี่น้อง เห็ดไข่ นี่ครับ ดอกนี่ไงพี่น้องนี่ แข็งโป๊ก เอ้ยนี่จุ่มหนึงพี่น้องจุ่มน้อย อ้าว ได้ไปต่อครับพี่น้องได้ไปต่อ นี่อีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดตะไคร่ นี่ครับ นี่จุ่มนึง กินกือกินขาแบ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสองจุ่ม สวยๆหามาตั้งนานแล้วอย่างนี้เลยชอบมากเลย นี่ครับ เก็บน้ำกันได้พี่น้อง สองจุ่มสวยๆครับ นี่ครับผมอีกดอกหนึ่ง เห็ดไข่ ไม่ใช่เห็ดไข่ครับ เห็ดผมนี่แหละครับ เพราะว่าผมเจอ อ้าวเก็บน้ำกันครับพี่น้อง นี่ ดอกกำลังงามครับพี่น้อง ลมแห้งกันวะ อีกแล้วครับพี่น้องไข่เห็ดละโงกครับ อีกนี้สิครับ ก็ยังชั่วหน่อย สองไข่ นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเขาเอิ้น แม่นเห็ดหำฟานบ่พี่น้องเห็ดหำฟาน สีเหลืองๆนี่พี่น้อง เห็ดไข่หำฟาน กินดิบได้พี่น้องเห็ดตัวนี้ นี่ครับ เขาว่ากินดิบได้ เอาละพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง ได้พ่อแกงอยู่ครับ คนหลายอยู่พี่น้องเพิ่นขี่มอไซค์หาเลยครับ มันทางมัน โล่งนะครับเพิ่นขี่มอไซค์หา มันหูมอง ผมบ่หูมองพี่น้อง หาอยู่หากินนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานครับ ได้เครื่องกระตาเห็ดร่วมๆพี่น้อง พอได้แกงพอได้กินอยู่ครับ เอาละครับพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง จังไหนก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันครับพี่น้อง ฮ้อนจนได้มัดผมพี่น้องเอ้ย เอาละ สุดท้ายนี่ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนหลายๆนะครับ และก็สุดท้ายก็ขอฝากกดติดตามช่องบ่าวฟรีสไตล์นะครับพี่น้อง และก็สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พี่น้อง เพื่อจะได้รอรับชมคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ การเก็บเห็ดหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง ก็ขอลา พ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง